เอาครับทุกคนตอนนี้ลุงไม้เจอเงินโบราณนะฮะ
2,500
2,500 ตราคุดไหมครับ
25
ชิ้นนี้ครับทุกคน มาลุ้นกันดูว่ามันคืออะไรนะ เป็นแหวนหรือเปล่านะไม่แน่ใจทรงมันคล้ายๆแหวนนะ ก็มาลองขุดกันดูครับ มันมีความเป็นโค้งมน ไม้เดิมอีกแล้วนะฮะสนามโรงเรียน คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญ5นะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ผมชื่อจอหล่อแอ้ จอหล่อแอ้ไปไหนวันนี้มาล่าสมบัติหมายเดิมนะครับผม จาก EP ที่แล้ว EP ที่ 9 นะครับก็เจอเป็นพระหลวงปู่ทิมนะครับวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะครับวันนี้เราก็จะมาหาซ้ำนะครับหวังว่าจะเจอของดีๆอีกนะครับ หมายนี้นะครับเราเจอกันหลายครั้งแล้วนะครับเป็นพระก็ประมาณสักสาม กี่รูปแล้วครับลุงไม้
3ใช่ไหม
เฮ้ยเล็กองค์นะ
เล็กองค์หนึ่ง
เล็กองค์นะเจอประมาณเท่าไหร่ละ
ครูบาชุ่ม
มีครูบาชุ่มหลวงปู่ชุ่มเอ้ยหลวงปู่บุญชู <laughs> ไม่รู้เราเจอหลวงปู่บุญชูนะฮะแล้วก็ พระ อีกเยอะอยู่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวจะรวบรวมให้ดูนะ
โอเคก็ตอนนี้ก็ลุงไม้มากุดแล้วครับลุงไม้นะครับมาหาสมบัติหมายเดิม
จะรวบรวม
โอเคมาดูหลุมนี้ลุงไม้จะเจออะไร เจอแล้วครับเฮ้ย
เจออะไรครับท่านผู้ชม
เจออะไรครับเงิน
เฮ้ย
คือเงินครับเงิน
เอาค่อยๆเขี่ย มือเขี่ยดูดิ
จับได้เลย
เดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
เป็นเงิน1 บาทนะครับ
พศไหนดู
พศไหนเนาะไม่เห็นเลย
ถูไถ
ใครมีวิธีล้างเหรียญ1 บาทให้สวยๆเงาๆคอมเมนต์มาบอกด้วย นี่
ถูไถอ่ะ
เดี๋ยวเอามาแลกผ้าครับเก็บไว้ก่อนครับ
เอาแรกพระ1 บาท
อันนี้นะครับผมก็เจอ5 บาทนะครับเหรียญ วันนี้นะ <laughs> วันนี้
2523
2 3
2523
1 บาท อันนี้ก็เพิ่ง
เดี๋ยวลงมาเก็บไว้ก่อน
เจอครั้งแรก
เอาไว้แลกพระ
ของวันนี้นะ ก็หวังว่าจะเจอพระ
ลงมาเก็บไว้แลกพระ
อากาศร้อนมาก
แต่เราก็สู้
ร้อนเกิน ก็อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ฝากทุกคนดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับ ร้อนไหมครับลุง
ร้อน
ร้อน
แต่ต้องทน
เดี๋ยวต้องทน
ใจรัก
ใจมันรักนะ หลุมนี้อะไรหลุมนี้อะไร ชี้เป้าชี้เป้าครับ โอ้ยทั้งตื้นกันตื้นตื้นตื้น ลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ลุ้นไปหลายรอบแล้วคุณผู้ชมบอกว่าไม่เจอสักทีนะครับ <laughs> ฮะเฮ้ยหรือไม่ใช่
ไม่กล้าพูดแรง เดี๋ยวโดน พระเป็นรอย
โอ้ยเหล็กกระติดเดียว มันยังสู้ดังได้เนาะ
โดนวางยาอีกซะแล้ว
โดนวางยาแล้วครับทิ้งไกลทิ้งไกล
ไกล
โอเคก็เดี๋ยวผมขอหาสแกนหาสักแป๊บหนึ่งนะครับถ้าเจอ เสียงที่มันน่าสนใจก็จะถ่ายมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยครับ ได้อะไรครับได้อะไรครับ เจออะไรครับผมทุกคนมารอลุ้นครับลุงไม้จะเจออะไร ขอให้เป็นทองขอให้เป็นทอง พระหลวงพ่อโต
ขอให้เจอ เหรียญ
อ้าวเอานี่ติดติด ติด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 
เฮ้ย
เอาเครื่องผมเครื่องผมเครื่องผม
เฮ้ย ฮะ
เอา
เฮ้ยต่างกันจริงๆเว้ย
ไม่ดังไม่ดัง
เครื่องราคาถูกเครื่องราคาแพงนี่มันต่างกันเนาะ เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> ถ้า อันผีบอกอัน1,800นั่นยิ่งดีกว่านะ นี่อยู่ก้อนนี้
โอ้
นี่อยู่ก้อนนี้ครับทุกคน
ย
โอ้ลุ้นคืออะไร
ลูกบิด
<laughs> ลูกบิด อ๋อ
ลูกบิดหัวน็อต
ลูกบิดหัวน็อตหัวน็อต เป็นน้ำมีท่อสักอย่างเนาะ
เออใช่ใช่
โอเคนะครับเรามาล่าสมบัตินะครับเราต้องมีผิดหวังบ้างสมหวังบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วนใหญ่ก็จะผิดหวัง <laughs>
เราไม่ท้อ
โอเคไปหาหลุมกันต่อ เอาละทุกคนตอนนี้ลุงไม้เจอเงินโบราณนะฮะ
2500
2500ตราคุดไหมครับ
2500ตาแผ่นดิน
อ๋อ
เนี่ย
โอเคอ๋อ
2500
โอ้2500เนาะเหรียญร5เอ้ยร
9
9ร9ปี2500
ตาแผ่นดินด้านหลัง
ใครชอบเงินโบราณนะครับก็คอมเมนต์มา สอบถามราคากันได้นะครับ
อยาก ได้ส่งให้
เดี๋ยวให้ส่งให้เลย
ส่งให้ฟรีออกค่าส่งเอง
<laughs> ส่งให้ฟรีออกค่าส่งเอง
เนี่ยลุงไม้อภิธนาการจากลุงไม้
อ่ะ โอเคนี่ของลุงไม้นะครับ
โอเค ได้แล้วโบราณ
หมานผมยังไม่เจออะไรเลยวันนี้
วันนี้เอาข้ามาแลกก็เด้อ
<laughs> วันนี้ยังไม่เจออะไรกันเลยครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ เจอนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญ5นะครับทุกคน เราไม่ได้สร้างภาพใดๆทั้งสิ้นนะ ก็ ดูถ้าใครไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ แต่ก็สิ่งที่เราขุดหาก็ขุดหาเจอจริงๆนะคะ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นเหรียญ5นะคะ ก็ ดึงได้เลยนี่ ชัวร์ครับเหรียญ5ได้แล้ววันนี้10 บาท <laughs> โอเค ไปดูหลุมต่อไปกันต่อครับ ชิ้นนี้ครับทุกคน มาลุ้นกันดูว่ามันคืออะไรนะ จะเป็นแหวนหรือเปล่านะไม่แน่ใจทรงมันคล้ายๆแหวนนะ ก็มาลองขุดกันดูครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอให้เป็นแหวนเถอะขอให้เป็นแหวน อยู่ไม่ลึกนะฮะตื้นๆเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แหวนนะแหวน ใช่ครับแหวนจริงๆด้วย แจ๋วแจ๋ว ขอ ให้แหวนนี้เป็นแหวนทองนะ ล้างออกมาให้เป็นเหลืองอร่ามเลยนะ <laughs> ผลงาน A1 Max อีกแล้วนะก็มาพิสูจน์กันดูว่าใช่ทอง หรือเปล่า ดูไม่มีความเป็นทองเลยนะ น่าจะเป็นสนิมน่าจะเป็นเหล็กอะไรสักอย่างนั่นแหละไม่ใช่เหล็กนะผมตัดแร่เหล็กออกไปแล้วนะมันก็จะไม่ใช่เหล็ก เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยไปล้างดูกันอีกทีหนึ่งนะว่ามันคืออะไร ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ แหวนที่เราขุดเจอนะครับที่นี่เหมือนเดิมนะครับสนามโรงเรียนแห่งหนึ่งนะ นี่ พอเอาดินออกนิดๆหน่อยๆนะก็จะเจอ ด้านหลังใต้แหวนนะจะมีชื่อสลักเอาไว้ด้วยนะครับชื่อว่าครูบากรวัดดอย คีรีใช่ไหมครับ
วัดดอยคีรี
จากเซิร์ชข้อมูลดูในอินเทอร์เน็ตเมื่อกี้นี้นะครับก็เจอว่าเป็น ของ นะครูบากรนะครับอยู่จังหวัดตากนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เราก็ได้ของดีกลับบ้านไปอีกชิ้นหนึ่ง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าของดีนะครับ อยู่กับผมอาจจะไม่ใช่ของดีอยู่กับคนอื่นก็อาจจะเป็นของดีก็ได้นะแหวนนี้ก็จะเป็นจิ้งจกหรือไม่ก็จิ้งเหลนหรือก็อันหมูว่าไม่อะไร
เป็นวงที่สองใช่ไหม
จิ้งจกนะเพราะว่า
เป็นแหวนวงที่สองในเครื่องนี้
แหวนวงที่สองแหวนวงที่หนึ่งก็จะเป็น
เครื่องนี้คร
หัวชนัเผ่า
บ ตอนนี้เรากำลังตามล่าแหวนทองคำขาว
<laughs> ใช่ไหม
ของฝรั่งอยู่
โอเค ก็ ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาดูกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้พอไหมครับ
ลุยต่อ
หาต่อเนาะ หาต่อ
เฮ้ยไม่หาต่อหาของดีหาพระ
หาพระต่อครับ
ต่อไม่เอาแล้วกลัว
<laughs>
<laughs> กลัวต่อย
โอเคเราไปหาพระกันต่อนะครับทุกคน ยังมีต่ออีก
หาต่อไม่เอานะ
หาต่อ
<laughs> กลัวต่อต่อย
นะ นี่นะเครื่อง A1 Max ก็นำไป1แต้มนะของดีครับใน X5 X5
เอ้ค่ะ
X5 ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ได้แต่เหรียญ 50 ตังค์
โอเคฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้มาเจอสิ่งบางอย่างนะครับ ดูแล้วลักษณะไม่ใช่เงินนะแล้วก็ มันมีความเป็นโค้งมน ไม้เดิมอีกแล้วนะฮะสนามโรงเรียน ผมคิดว่าน่าจะเป็นพระนะ
โอเค
อ่ะ
เป็นไงบ้าง
พร้อมยังครับ
มีที่ไหนพอจะรู้จักที่ไหนที่ไอ้นี่ไหม
มันไม่ไปนั่นห้วยน้ำ
อ่ะ
เหรอ
เรา
ดึงออกนะ
พระดึงออกมาโอ้โห
หรือไม่ออกไปห้วยน้ำหรอ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
โอ้
กุญแจโถหลอก ก็ดี
โคตรลุ้นเลย
เหมือนพระ
แต่เหมือนพระจริงๆก็คือคิดว่าพระ
ที่นี่มีเยอะมากเลย
หรอ
โอ้ทั้งเงินเก่าพระเก่าเหรียญเก่า โอ้ the key
อืม
the key
ไอเราก็คิดว่า พระนั้นมันเหมือนจริงๆเลย
เหรียญพระ
น้ำท่วมอ่ะมันไม่แต่ห้วยน้ำไม่มีหรอ
โอเค ก็ มีอะไรให้ทุกคนได้ลุ้นนะครับ
โอ้โหมันลึก
ลึกไหม
ลึกครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงเนาะก็ได้เวลากลับบ้านเอาแค่นี้พอ ก็มาดูครับสิ่งที่เราได้มาในวันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับทุกคน นี่เลยนะครับผลงานวันนี้นะครับ นี่นะครับปลอกกระสุนปืนนะครับขนาดใหญ่มากเลยนะครับ เจอที่สนามโรงเรียนเป็นไปได้ยังไงนะทุกคน แล้วก็มี เหรียญ5 บาทจำนวน1 2 3 4 5 6 7 8เหรียญ5 8อ้าว9 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็เหรียญ10 2เหรียญ นะ เหรียญบาทอีก3เหรียญนะครับทุกคนแล้วก็ <laughs> กุญแจ แล้วก็เนี่ยอะไรไม่รู้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นที่ขันปิดท่ออะไรสักอย่าง แล้วก็นี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะตอนแรกคิดว่าจะเป็นพวกพระอะไรสักอย่างแต่ดูแล้วน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่ ปิดรองเท้าของรองเท้านักเรียนผู้หญิงนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยครับพีคสุดเลยตอนแรกนะครับอยู่ในดินนะครับคิดว่าจะเป็นพระอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่ามันมนๆเนาะคล้ายพระนะครับแต่ พอขุดมาเจอเป็นกุญแจ <laughs> ก็ เนาะสร้างรอยยิ้มให้เราหาไปแล้วก็อันนี้ก็คิดว่า เหมือนแผ่นทอง เนี่ยตอนแรกเจออันนี้นะก็คิดว่าจะเป็นแผ่นทองแต่พอมาเจออันใหญ่นี้ใช่เลย มันคือเป็น หัวลูกเสือนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ที่หามานะครับ โอเคครับทุกคนก็มาดูแหวน ชิ้นนี้นะครับวงนี้นะครับ ที่ขุดได้ในคลิปนะครับ หลังจากที่ ล้างแล้วนะฮะ อันนี้ขออนุญาตเปิดแฟลชเพื่อจะได้มองเห็นชัดๆนี่นะฮะเป็นลายจิ้งจกคู่นะครับ เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ เนื้อก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ด้านใต้แหวนนะครับ จะสลักชื่อว่านะครับสลักตัวหนังสือว่า ครูบากรนะครับ นี่นะ จะสลักชื่อว่าครูบากรวัดดอยคีรีนะครับ นะฮะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับผมปล่อยครับผมชิ้นนี้ อยู่กับผมอาจจะไม่มีมูลค่านะครับ อยู่กับคนอื่นก็อาจจะมีค่าหลายเท่ากันนะครับ โอเค ฝากติดตามด้วยครับชิ้นนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมไว้เจอใหม่ EP ที่ต่อไป <laughs> EP ต่อไปนะครับ ก็ฝากทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับ ทุกช่องทางฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ สงสัยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเครื่องสแกนสมบัติ A1 Max นะครับ ที่ TikTok หน้า TikTok ได้นะครับ ผมหน้า TikTok ผมก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ